ไปนี้นี้นะคะไปค่ะไปทำการรักษานะคะ
พี่พลอย พี่พลอย
จ๋าสิลูกจ๋าสิลูก
กินกินให้แม่ก่อน
แกะไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่แกะ
ชิมก่อน
หนูต้องบอกว่าแกะไม่ได้
เย็นไหม
เอากินอีกบัด
เย็น
ไอ้ผิด
เย็น
ไปเข้าไปตรวจหมออยู่ข้างในนะ
ไปตรวจเลยค่ะ ตรวจหมอนะ นี่ โอ้โห
เจ๊เกิดมาไหม
โอ้ยตรวจหมอไหม
นั่งตรงเนี้ย
ฮะ
เจ๊นั่งตรงเนี้ย
นั่งตรงไหนโอ้ยอะไรดีดอกป้องมาเลย
นั่งตรงเนี้ยพออีฉีดา
ว้ายจีจ้าโอ้ยตายละคอย ตายละ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไปฉีดให้ไปฉีดให้ยายบีเร็วๆเมื่อคืนยายบีเป็นไรไปฉีดให้ยายบีเลย ไป เต้น จ้า
เป็นไงจ๊ะ
โอ้
เป็นไงจ๊ะ
โอ้ยเป็นเป็นแผลมา คุณหมอ
วิ่งไกลหมอมาเหรอ
จ้าวิ่งไกลหมอมาหรอก็เลยเจ็บค่ะ โอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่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 ยตรงนี้เป็นแผลนี่ค่ะแผลหมอ หมอช่วยหน่อย หมอนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
อร่อย
เอาหน่อยเหรอ อ้าว หมอกับยุไก่คนไข่โพดเด้อ โอ้โอ้ ไม่เจ็บเอาอ๋ออะไรล่ะลูก อะไรคะ ยายแตนก่อน
แตน
จ้า
หน่อย
เอาเอา อืม โอ้ยอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรลูก โอ้อันนี้วัดไข้ค่ะพี่น้อง โอ้ยบังบังโอ้ยวัดไข่ใช่หูข่อย <laughs> จ้า
เอามาเช็ด
โอ้ยหมอย้ำมาใกล้ๆกันแน่ หมอย้ำมาใกล้ๆกันจักหน้อยแน่คุณหมอ
เอามา ไม่ของไปนะ
จ้าจ้า
เอาที่จกมา
อาจิ้งจกมาเหรอคะ
ที่จกที่จก
อ๋อจิ้งจกจิ้งจกนี้เหรอคะได้ค่ะโอ้ดูคุณหมอหมอพลอยก่อน <laughs> หมอ <laughs> มันไม่ถูกลูกมันไม่ถูกค่ะโอ้โหจำจี้มะเขือเปราะ
เอาใจไม่ถึงจะไม่ได้ใจ
ร้อยสิบไซส์ตอนเนี้ย อันนั้นไซส์ไลส์อะไรคะ
แ
มันมันเขียนอยู่ข้างๆนะคะ
แม่แจง
จ๋า
ไม่
ทำไมอะลูก
ไปเลย
เอาไปไหนล่ะลูก
แม่แจง
จ๋า
ไม่จำเลย
อ๋อไม่จังเลยเหรอลูก
แจงทำไม
อ๋อทำให้ยายทำเหรอยายจะกินไก่ยายไม่ได้กินเลยนี่เห็นไหมเนี่ย
แจงทำไม แจงทำไม
อ๋อทำทำเอาเอา
ทำไม
เอาสักครู่สักครู่แป๊บนึงแป๊บนึงหมอ
ทำไมทำทำไม
จ้า แป๊บนึงแป๊บนึงลูก หมอกับว่าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเนี่ย
อาจารย์เจ็บมาก อ้าวไม่เจ็บหรอก
อ๋อ ไม่เจ็บหรอ
เจ็บมาเจ็บหน่อย
อันนี้อันอันนี้ของอันนี้ของน้องนะอันนี้ของพี่นะพี่เอาไว้ตรงนี้นะอันนี้ไว้ติดอะไรเนี่ย เอ็ม เก้าห้าอันนี้ถ้าปิดจมูกไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าปิดจมูกคุณหมอเอาต้องเอาตรงนี้ใส่ด้วย เดี๋ยวนะ
แจงเอากี่ไว้
ยาย พูดจ้า
โอ้ ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจอไม่เจอ
เอาไงเจ็บเลย
ไม่แพ้ได้เหรอลูก ยายจะกินไก่เนี่ยเห็นไหมนี่ไก่ เค เอฟ ซี เนี่ย ขอบคุณเสื้อผ้าขอบคุณของเล่นหนูนะคะ
แจงทำหน่อยพี่แจง
ทำอะไรอะลูก
แจงทำหน่อยจ้า
ทำหน่อยจ้า
แจงทำหน่อย
เอาทำอะไรลูก
เอากุ้งกุ้งกุ้งทำกอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายพี่
กุ้งทำพลอยไป
ไหน
กุ้งทำพลอยไป
กุ้งทำพลอย
กุ้งกุ้งกุ้ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เจ็บเลยเจ็บเจ็บแล้ว
เจ็บแล้วค่ะเจ็บแล้ว เอาละ
แม่เจ็บ ยัง
จ้า
ฉีดหน่อย
อ๋อฉีดหมอหน่อยเหรอโอเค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 เจ็บจังเหรอคะลูก เจ็บจังเหรอคะ
เจ็บจัง
ที่ต่อที่พี่
เจ็บเจ็บจัง
ต่อที่ที่แบบ
ฉีดหมอฉีดยาเอา
ทำนี่เลย
ว่าว่าล่างควรไปก่อน
แดงแดง แดง เจ็บก็เอานี่
อันนี้ฉีดตรงนี้เหรอคะ
ยูทูบนี่นะ
ไม่ขนาดเครื่องซักผ้าเมื่อวาน โอ้ไม่ร้องนะเอาพลาสเตอร์ติดแผลก่อน ตรงนี้ ค่ะเอาวัดไข้อยู่ไหนอ่ะ แล้วที่วัดไข้อยู่ไหนลูก อันนี้ตรวจฟันเหรอคะไหนดูลิ้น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 อ้า โอเค ตัวให้ยายตรวจตรงนี้เหรอลูกโอเคได้นะ
มาเจ็บจัง
นี่ไงใส่หูตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
มาเจ็บ
อ่ะอ่ะอ่ะ ตรวจหัวใจก่อนตุกตักตุกตักตุกตักตุก ตุกตักตุกตักตุก
ที่เขาเขาจะได้จะไปจะบอก
ตุกตักตุกตักตุกโอเค
เอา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 ลุงวิทย์นอนแล้วเร็วมาตรวจให้หน่อยเร็ว
เนี่ยแล้วของ ของน้องเพชรอยู่นน อันนี้ของพี่พลอย
เอามาตรวจให้คนป่วยหน่อยเร็ว
เอาใส่หูลูกใส่หูตรงนี้ใส่หูตรงนี้นะ
เอาเอานอนแล้วคนป่วยแล้วแล้วมาตรวจให้หน่อย
ใส่ตรงนี้นะคะ โอเคนี่ไง
พี่แม่
หนูไปตรวจลุงวิทย์เลยตรวจลุงวิทย์แล้วลุงวิทย์มาลุงวิทย์ไม่สบายแล้ว
มันก็จะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณ
อ๋อจะตรวจยายแตนเหรอ
อะไร
อ๋อตรวจยายแตนนะคะคุณหมออย่านั่งพับเพียบคุณหมอไม่ทันกิน มา คุณคุณหมอต้องคล่องแคล่วหน่อยนึง อ่ะ อึ๊บ อ้าม
เอา
คุณหมอ คุณหมอทำไมน่ารักจัง
อาจารย์ จะหน่อย
เออจุ๊บหน่อย
แม่แม่
ว้า
ปิดแผลนะตรวจแผลนะนะ
ย อืมจุ๊บหน่อยหมอ
ไหนแผลอยู่ตรงไหน
ลูกไหน อะไร
ของเล่น
ของเล่นเหรอมีที่ไหนอีกอ๋อมีอีกด้วยเหรอเอาตาดีครับนี่น่ะ ของเล่น อือหืออือ อือ มีอะไรอ่ะมีหน้ากากอนามัยที่ยายใส่ให้เนี่ยยายเอานี้ใส่ก่อน มันจะมีสายรัด อันนี้ถอยถอยมานี่หน่อยถอยมานี่เออมานี่ ตรงนี้ยายจะ ใส่ตรงนี้ให้ก่อนนะคะ
มาถ่ายแบบด้วย
ฮะ
มาเกิดเนาะ
ตรวจหมอเหรอ นี่ไว้ข้างในดีกว่า เนี่ย ตรงเนี้ย อันนี้ไว้ตรวจหมอนะ อันนี้ไว้ไว้ใส่แมสใส่ อ่าไว้ตรวจคนไข้นะคะหนูต้องใส่แมสนะคะเพราะว่าหนูเป็นคุณหมอนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะติดเชื้อโรคจากคนไข้นะคะ คุณหมอต้องใส่แมสนะคะ เนี่ยค่ะ
เอามาแต่
เนี่ยค่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงใส่ข้างนี้ก่อน
ขอทั้งนี้ก่อ
จ้า
นขอทั้งนี้ก่อน
ใส่ข้างนี้เหรอคะ
เดี๋ยวน้องเพชรชัย
เอาผู้ช่วยวิทย์ทำไมไม่มาช่วยคุณหมอหน่อยเนี่ย
เออน้องเพชรช่วยหนูก่อน
อ่าน้องเพชรช่วยหมอก่อนขอบคุณค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่ตรงนี้นะลูกนะใส่อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ <laughs> คุณหมอค่ะสวัสดีค่ะคนไข้ <laughs> อ่ะค่ะอ่ะอ่ะอ่ะคุณคุณหมอใส่นะคะ
เอาคุณหมอนอนแล้วคุณหมอนอนแล้ว
ปึ๊บ อ่ะ อ่ะสวัสดีคุณสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาด้วยโรคอะไรคะ คุณหมอมาด้วยโรคอะไรคะเดี๋ยวคนไข้จะตรวจให้ค่ะฮะ มาแบบไหนคะ
นี่
อ่ะอ่ะอ่ะหน่อย
ใส่หน่อยหน่อย
แล้วใช้หน่อยเหรอ อันนี้ใส่อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ยา อันนี้เป็นยาไงลูกอันนี้ยาพาราอันนี้ยาอักเสบหนูต้อง
ไหนไหนนอนดีเจ
ใส่ลงไหนลองใส่ตรงไหน
ไอ้
ใส่ตรงนี้เหรอคะ ตรงนี้เหรอคะลูกใส่ตรงนี้เหรอคะ
ไม่เอา
ถูกไหมใส่อย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใส่ตรง
อ๋อไม่ใส่ตรงนี้แล้วใส่ยังไงอะลูก อ๋อ
ตรงนี้ทำอะไร
อ๋ อยาอย่างเงี้ยยาอย่างเงี้ย อ้ามอย่างนี้เหรอคะ อ้ามอย่างนี้เหรอคะโอเค เอาใส่หน่อย จ๊อกจ๊อกจ๊อกสองเม็ดอ้าม
มีถังตัว
โอ้เก่งจัง ยาโรคหัวใจ ยาอะไรบ้างวิตามิน ยาวิตามิน เดี๋ยว
อ่ำ
แล้วคุณหมอตรวจหน่อยนะ มีไข้หรือเปล่าอ่ะ ดูดูดูเอาข้างหลังมาข้างหลังมา ตึกตักตึกตักตึกตักโอ้โห แข็งแรงมากเลยเอาคนนี้เป็นไงบ้าง คนนี้เป็นไง คนนี้เป็นไงคะ ตึกตักตึกตักตึกตักโอ้ยน่ารักจัง คนนี้ก็น่ารักค่ะ
กิน
หนูเป็นโรคน่ารักนะลูกตุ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 ก
ยา นั้น
ไม่ใช่หรอกเอา
ของเล่น
ของเล่นค่ะของเล่น
ไม่ใช่เหรอลูก
ต้องไปใส่
ไม่ใช่เหรอลูกเอาให้ใส่หูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวข้างนี้ข้างนี้
ยกก่อนยกก่อน ยกก่อน
อ่ะตรวจยายหน่อย ยายไม่สบาย ปวดหัว
เอาไว้ตรงไหน
ปวดหัวมา
ไม่ใช่
โอ้โหวัดไข้ได้ไหมอ่ะวัดไข้ก่อนอ่ะวัดไข้อ่ะตรวจหัวใจด้วย อืม วัดไข้ให้ยายหน่อยวัดทางเนี้ย อ๋อวัดถูกแล้วถูกแล้วอ่ะวัดทางเนี้ย ถูกแล้วเอาวัดตรงเนี้ยค่ะวัดวัดวัดตรงเนี้ยค่ะ
ถ่ายรูปไปที่แน่ โอ้ยหนูตัวยืดเลอเลยหนูตัวมาเลอเลย หนูใหญ่
คุณหมอคุณหมอใส่แมสหน่อย คุณหมอป้องกันนะเอ็มเก้าห้า
เอาเขาแจ็คสันบอก
แม่นค่ะ
เออพี่จะสิ
นะ เราจะจะออกได้อะไรค่ะ จะเห็นเป็นกับเขาทั้งสี่เหรอครับ อ๋อ โอ้กินยามี
เขาเล่นมาแล้ว
ไม่แก้เหรอ
เขาเล่นมาอีกแล้ว
คุณหมอยังไม่เสร็จเลย
เขาดี ไม่หายหรอก
เอาไม่ถ่ายเหรอไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่น
เอาเล่นอีกแล้ว